สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .6 วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษากันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สร้างเสริมสุขภาพ บทที่ 1 สิ่งแวดล้อมรอบตัว สิ่งแวดล้อมมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของเรา ร่างกายเราจะแข็งแรงสุขภาพดี ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ เช่น สถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ แหล่งน้ำที่มีน้ำดื่ม น้ำใช้สะอาด เป็นต้น ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่าให้ถูกทำลาย ปัญหาสิ่งแวดล้อมมีผลเสียต่อสุขภาพเกิดจากหลายสาเหตุดังนี้ สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การทิ้งขยะประเภทต่างๆ รวมกันไว้ใกล้ที่อยู่อาศัย การกำจัดขยะไม่ถูกวิธี การทิ้งขยะไม่เป็นที่จนส่งกลิ่นเน่าเหม็น ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ เช่น เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค อย่างเช่นหนูและแมลงสาบ ดินเสีย การใช้ปุ๋ยสารเคมี และยากำจัดศัตรูพืชมากเกินไป สารเคมีที่มีการปนเปื้อนมากับน้ำฝนและในแหล่งน้ำที่ดินได้ดูดซับไว้ การฝังขยะที่มีสารพิษในดิน ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ มีสารปนเปื้อน เป็นเชื้อโรค สารเคมีไหลลงสู่แม่น้ำ น้ำเน่าเสีย สาเหตุก็มาจากการขับถ่ายลงสู่แหล่งน้ำ สารพิษที่อยู่ในดินและอากาศ ปนเปื้อนสู่แหล่งน้ำ น้ำเสียจากครัวเรือน โรงงานอุตสาหกรรม การเกษตร ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ คือเป็นแหล่งสะสมและแพร่เชื้อโรค อากาศเสีย สาเหตุมาจากการปล่อยควันพิษจากรถยนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่นละออง การเผาต่างๆ เช่น เผาขยะเป็นต้น การฉีดพ่นยาฆ่าแมลง ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ คืออากาศสกปรก มีสารพิษปะปน ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ชัดเจน เสียงดังเกินไป สาเหตุมาจากสถานบันเทิง ห้องซ้อมดนตรี การใช้หูฟังเป็นต้น การแต่งเครื่องยนต์รถให้เสียงดังกว่าปกติ งานที่ทำให้เกิดเสียงดังมาก เช่น การระเบิดหิน ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ คือเกิดเสียงดังเกินกว่าปกติ ผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ เมื่อเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดผลเสียในด้านต่างๆ ดังนี้ เกิดการเจ็บป่วย เป็นโรคระบาด เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เป็นโรคระบบทางเดินอาหาร เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบการได้ยิน สุขภาพเสื่อมโทรม เกิดความเครียด ความหงุดหงิด รำคาญ เกิดความเบื่อหน่าย เป็นโรคเกี่ยวกับสภาวะจิตใจ หรือโรคประสาท การป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เราต้องช่วยกันดูแลรักษา ป้องกัน และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของเรา โดยการปฏิบัติดังนี้ 1. การนำกลับมาใช้ใหม่ ด้วยการลดปริมาณขยะโดยใช้วัสดุทดแทน เช่น ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำกระดาษที่ใช้แล้วมาทำกระดาษรีไซเคิล แยกประเภทขยะก่อนทิ้ง และทิ้งขยะลงในถังขยะแต่ละประเภท 2. ดิน ควรใช้ปุ๋ยที่ได้มาจากธรรมชาติในการทำเกษตร เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยชีวภาพ ไม่เผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยากหรือสารพิษลงบนดิน 3. น้ำ บำบัดน้ำทิ้งจากบ้านเรือนโรงงาน ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ไม่ขับถ่ายลงในแม่น้ำ ปลูกต้นไม้เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำ ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ 4. อากาศ โดยการใช้น้ำมันไร้สารตะกั่ว ไม่จุดไฟเผาสิ่งต่างๆ ที่ก่อให้เกิดควันพิษ กำจัดควันพิษก่อนปล่อยสู่อากาศ ปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และคายแก๊สออกซิเจนสู่อากาศ 5. เสียง ไม่ดัดแปลงยานพาหนะให้มีเสียงดังรบกวนจนมากเกินไป ควบคุมมาตรฐานของเสียงในโรงงาน หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่บันเทิง ควรฟังเพลงจากวิทยุหรือเครื่องเสียง หลีกเลี่ยงการใช้หูฟัง พฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อม สุขภาพของส่วนรวมจะดีได้ต้องเริ่มจากการที่คนแต่ละคนมีพฤติกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ดีดังนี้ 1. ปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ข้อ 10 ได้แก่ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม 2. ร่วมกันรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนในชุมชนเกิดความตระหนัก 3. รักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน โรงเรียน และชุมชน 4. แยกประเภทของขยะก่อนทิ้ง และทิ้งขยะลงในถังขยะ 5. ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายหรือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น กระดาษ ผ้า ใบตอง ตะกร้า ที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ เป็นต้น แทนการใช้วัสดุที่เป็นอันตรายและทำลายสิ่งแวดล้อม 6. นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อช่วยลดปริมาณขยะ เช่น นำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นเครื่องแขวนประดับ เป็นต้น 7. ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการใดๆ เช่น เด็ดดอกไม้ ทิ้งขยะลงบนพื้น เผาขยะ 8. ใช้พลังงานอย่างประหยัด เช่น ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟ 9. ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจน และลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ในส่วนของใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำใบงานที่ 16 ให้เด็กๆอธิบายพฤติกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปใบงานส่งคุณครูในกลุ่ม Facebook ของเราเหมือนเดิม และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ